สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะ สู่ช่องเล็กๆของแพนนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆของแพนไว้ในดวงใจสักช่องหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แพนก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการห้อยบ้านหลัก หรือว่าช่อง YouTube ช่องหลักของเรานะคะ ใต้บ้านรองนะคะว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ แพนนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีบ้านหลัก หรือว่าช่อง YouTube หลักนะคะ แล้วก็มีบ้านรองนะคะ ซึ่งแพนนะคะก็จะใช้ทั้งสองช่องเนี่ยนะคะ ติดตามพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะ หรือว่าช่องอื่นๆนะคะ เมื่อแพนนะคะไม่สะดวกนะคะที่จะเอาบ้านหลักนะคะ ไปเยี่ยมช่องอื่นๆนะคะ แพนก็จะเอาบ้านรองไปนะคะ ซึ่งแพนเนาะก็จะห้อยบ้านหลักไว้ใต้บ้านรองนะคะ เผื่อว่าใครเนาะที่เห็นช่องรองของแพนนะ แล้วก็อยากจะกลับมาหาแพนนะคะ เขาก็จะเห็นบ้านหลักว่าเป็นบ้านหลังนี้นะ เขาก็จะได้ไปเยี่ยมบ้านหลักของแพนนะคะ ซึ่งแพนก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ที่มีสองบ้านนะคะ หรือว่ามีบ้านหลักหรือว่าบ้านรองด้วยนะคะ ก็อาจจะหาวิธีที่จะห้อยบ้านหลักใต้บ้านรองนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีคนกลับมาหาเราที่บ้านรองนะคะ แต่ไม่เห็นบ้านหลักของเรา เขาก็จะไม่สามารถที่จะมาหาเรานะคะ หรือว่าอาจจะไปหาเราไม่ถูกนะคะ แต่ถ้าเรานะคะได้ห้อยบ้านหลักของเราไว้ใต้บ้านรองนะคะ เขาก็จะได้ไปหาเราถูกนะคะ วันนี้แพนมีคำตอบให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะที่ดูวิดีโอของแพนนะคะ หรือคลิปของแพนจนจบนะคะ ก็จะสามารถที่จะทำการห้อยบ้านหลักใต้บ้านรองได้เลยนะคะซึ่งวิธีทำนะคะ ทุกคนก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าทุกคนดูไปด้วยทำไปด้วยพร้อมๆกับแพนนะคะ ก็จะทำได้แน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ แพนก็จะเอาวิธีนะคะ การห้อยบ้านหลักใต้บ้านรองนะคะ ซึ่งทำผ่านมือถือนะคะ แล้วก็ผ่านคอมพิวเตอร์มาให้ทุกคนนะคะ วันนี้เนาะ ก็เชิญชมได้เลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านรองของแพนนะ ทุกคนจะสังเกตนะไม่มีอะไรห้อยไว้ใต้นะคะ แล้วก็เวลาที่คนเข้ามาดูของแพนเนาะ แล้วก็เข้ามาหาแพนนะ เขาจะไปอ่าเขาก็จะอาจจะคลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเจอบ้านนี้เลยแบบนี้ หรือว่าอาจจะเจอบ้านรองแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ทำบ้านเป็น เอฟ ซี นะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้ชื่อเดียวกันกับช่องหลัก แล้วก็อาจจะหาบ้านไม่เจอนะคะอ่ะตอนนี้แพนจะลองเข้ามาบ้านนี้ก่อนเนาะ บ้านรองนะคะ แล้วก็จะลองทำให้ทุกคนดูนะคะ อันดับแรกก็คือไปที่นี่เลยนะคะ ปรับแต่งช่องนะคะ ตรงนี้เลยนะคะทุกคน คลิกไปเลยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มันจะมาหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่การปรับแต่งนะคะ จากนั้นก็มาที่เพิ่มส่วนนะคะ แล้วก็ตามด้วยช่องเด่นนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อที่เราอยากจะใช้นะคะ ซึ่งอันนี้แพนจะใช้คำว่าช่องหลักนะคะ หรือว่า main channel นะคะ ใส่ไปทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เผื่อว่ามีเพื่อนต่างชาติที่เข้ามาดูนะคะ จะได้เห็นด้วยนะคะ และจากนั้นก็ไปคลิกตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปพิมพ์ชื่อช่องหลักของเรานะคะ PannyLife สะใภ้แคนาดานะคะ ให้ติ๊กเช็คถูกนะคะ ไปที่หน้าชื่อของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยเสร็จสิ้นนะคะ แล้วมันก็จะมาหน้านี้นะคะ แล้วถ้าใครนะคะที่อยากจะห้อยบ้านหลักของเพื่อนของเราเนาะไว้ในช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ อ่าแล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราอยากจะใช้เนาะ แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ช่องของเพื่อนเรานะคะ เพื่อเลือกช่องของเพื่อนเนาะ จากนั้นก็พอ ขึ้นมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ติ๊กนะคะ ตรงหน้าอ่าชื่อของ ช่องของเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะมีช่องหลักของเรานะคะ ขึ้นมาให้เลยนะกับช่องของเพื่อนเรานะคะ จากนั้นเราต้องคลิกคำว่าเผยแพร่ก่อนนะคะ ถึงจะมีข้อมูลเก็บไว้ให้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เผยแพร่ จากนั้นนะคะก็ลองไปเช็คดูนะคะว่าอ่ามีหรือยังนะคะ โดยการคลิกไปตรงที่ช่องของคุณนะคะอ่าเห็นไหมคะ จะมีสองช่องนี้เลยนะคะ ช่องเมนหลักแล้วก็ช่องเพื่อนที่แพนได้อ่าเพิ่งเพิ่มไปนะคะ ก็ได้เรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วทีนี้นะคะ ถ้าใครที่มาดูบ้านรองของเรานะคะ ก็จะเห็นทั้งบ้านหลักของเราแล้วก็บ้านเพื่อนของเราตรงนี้เลยค่ะ แล้วถ้าใครนะคะที่อยากจะยกเลิกการห้อยบ้านหลักใต้บ้านรองนะคะ ก็ไปที่เดียวกันเลยนะคะ ก็คือปรับแต่งช่องขวามือด้านบนนี่เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะคะ ทุกคน จากนั้นให้เราไปชี้ไปที่จุดสามจุดข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่านำส่วนออกนะคะ ทุกคน แล้วก็คลิกคำว่าเผยแพร่ต่อด้วยนะคะ จากนั้นให้เราไปเช็คที่บ้านหลักของเรานะคะ แล้วก็จะไม่เห็นแล้วนะคะนะไม่มีอะไรห้อยใต้นี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการยกเลิกนะคะ การห้อยบ้านหลักใต้บ้านรองนะคะ ค่ะทีนี้ทุกคนนะคะก็จะทำเป็นนะคะ การห้อยบ้านหลักใต้บ้านรองนะคะ แล้วก็การยกเลิกนะคะเนาะผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำผ่านมือถือนะคะ ทุกคน อันดับแรกนะคะ เราจะไปที่ Google นะคะ แล้วก็ตามด้วย ยูทูบ ดอท คอม นะคะ และจากนั้นนะคะ มันก็จะมาหน้านี้ให้กับเรานะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะเห็นตัว A ใหญ่ A เล็กข้างบนนี้นะคะ เห็นไหมคะ ให้เราคลิกไปหนึ่งทีนะคะ จากนั้นนะคะก็มาคลิกคำว่า request desktop website นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะคะการอ่านแบบมือถือเนาะให้เป็นการอ่านแบบคอมพิวเตอร์นะคะ อ่าทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ทุกคนเราดูผ่านมือถือเนาะแต่ว่ามันก็จะเสมือนเราดูผ่านคอมนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะลองเข้าไปดูที่บ้านหลักของเรานะคะ โดยการคลิกไปที่รูปของเราเนาะแล้วก็ไปที่ช่องของคุณนะคะ แป๊บนะคะอ่าตรงนี้แล้วก็ช่องของคุณเนาะอ่าเสร็จแล้วนะคะก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นว่าบ้านรองของแพนเนาะห้อยไว้ใต้นี้นะคะ ทีนี้นะคะแพนก็จะมาเพิ่มอ่าบ้านของเพื่อนเนาะให้ห้อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะคะ ก็จะทำคล้ายๆกับตอนที่แพนอ่า ทำให้เมื่อกี้เนาะผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะให้เราไปที่ อ่าปรับแต่งช่องนะคะ คลิกเลยนะคะตัวนี้เนาะ ค่ะ พอคลิกปรับแต่งช่องเรียบร้อยนะคะ มันก็อาจจะพาเรามาหน้านี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเขาก็จะพามาอ่าหน้านี้แล้วก็เราก็คลิกไปที่เพิ่มส่วนนะคะ ขวามือนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแพนซูมให้เนาะ อาอันนี้เลยค่ะ เพิ่มส่วนตรงนี้เลยค่ะ คลิกไปหนึ่งทีนะคะ ค่ะ พอคลิกเพิ่มส่วนปุ๊บนะคะ มันก็จะมีอ่าหน้านี้มาให้เรานะคะ ก็ให้เราคลิกคำว่าช่องเด่นนะคะ คลิกไปหนึ่งทีนะคะ ค่ะ พอคลิกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีหน้านี้มาให้เรานะคะ ก็คือให้เรานั่นนะคะ เปลี่ยนนะคะชื่อหรือว่าพิมพ์ชื่อที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นอ่า Main Channel ช่องหลัก หรือว่าอย่างตอนนี้แพนจะเพิ่มช่องของเพื่อนใช่ไหมคะ แพนก็จะพิมพ์ว่า my sister channel นะคะ ก็คือฝากช่องพี่สาวคนสวยด้วยค่ะนะคะ แล้วจากนั้นนะคะแพนก็จะมาพิมพ์เนาะ ก็คือพิมพ์ชื่อช่องของเพื่อนนะคะ หรือว่าใครนะที่เราอยากจะให้มาห้อยอยู่ใต้ช่องหลักของเราตรงนี้นะคะ อย่างวันนี้นะแพนก็จะพิมพ์ชื่อของพี่สาวคนสวยนะคะเนาะ ค่ะ เมื่อเจอแล้วนะคะก็จะติ๊กอ่าติ๊กเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เนาะทุกคนต้องระวังนะคะ เพราะว่ามีชื่อหลายอาจจะมีชื่อที่เหมือนกับชื่อช่องของเพื่อนของเรานะคะ เราก็ต้องเลือกให้ดีๆนะคะค่ะ คลิกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะจากนั้นนะคะก็ไปที่ คำว่าเสร็จสิ้นข้างล่างขวามือนี้เลยนะคะ ค่ะพอคลิกเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมาอ่าหน้านี้ให้กับเรานะคะ แล้วก็จะเห็นว่าช่องที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปมันจะอยู่ข้างใต้นี้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ลองกลับไปที่หน้าของเรานะคะ ช่องของเราเนาะ ว่าเจอช่องที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้อยู่ข้างใต้ไหมนะคะ ลองกลับไปดูแล้วนะคะ อา นี่ไงคะทุกคนนี่ก็จะเป็นหน้า อ่า ช่องของเราเนาะ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาให้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่มาดูช่องหลักของเรานะคะ ก็จะเห็น อ่า ช่องข้างล่างนี้ด้วยนะคะเนาะ ที่ห้อยติดไว้แบบนี้นะคะ เขาก็จะได้ไปเยี่ยมเยียนช่องที่เราห้อยไว้ด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็ลองเข้าไปก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือวิธีการห้อยบ้าน อ่า ของเพื่อนของเราเนาะ หรือว่าบ้าน อ่า รองของเรานะคะ ใต้บ้านหลักนะคะ ก็จะสลับกับเมื่อกี้ที่ อ่า เป็นผ่านคอมพิวเตอร์เนาะ ที่อันแรกนะคะเนาะ เมื่อกี้แพนก็จะห้อยบ้านหลักใต้บ้านรองนะคะ แต่อันนี้นะคะก็คือผ่านมือถือ ไอโฟน เนาะ ก็จะเป็นการห้อย อ่า บ้านรองนะคะ หรือว่าบ้านเพื่อนนะคะ อ่า ไว้ที่บ้านหลักนะคะ ก็จะสลับกันนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแพนนะคะก็จะมาแชร์นะคะ การห้อยบ้านหลักนะคะ ใต้บ้านรองเนาะ ผ่านมือถือ Samsung หรือว่า Android นะคะ เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันเลยเนาะ วิธีก็จะคล้ายๆกับ อ่า การทำผ่านโทรศัพท์ iPhone นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ Google นะคะ หรือว่า Chrome เนาะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า ยูทูบ ดอท คอม นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ จากนั้นให้เราคลิก สาม จุดข้างบนนี้นะคะ ขวามือนะคะเนาะ อ่า คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ พอคลิกปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ ให้เราเลือกคำว่า Desktop Site นะคะ หรือคำว่าขอเป็นเว็บไซต์สำหรับ Desktop นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ค่ะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ มันก็จะเป็นหน้า Desktop ให้เราแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คลิกไปที่รูปภาพของเราเลยนะคะ ขวามือเนาะ ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าช่องของคุณหรือว่า your channel นะคะ คลิกไปหนึ่งทีนะคะ ค่ะ พอคลิกไปแล้วนะคะ มันก็จะพามาหน้านี้เลยนะคะ ค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่า อ่า ช่องของแพนเนาะ ช่องรองของแพนนะคะ มันไม่มีช่องหลักห้อยอยู่นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แพนก็จะทำการห้อยช่องหลักใต้ช่องรองนะคะ ผ่านมือถือ Android นะคะ ตอนนี้เนาะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ เราจะต้องไปที่ Customize Channel นะคะ อันนี้เลยนะคะ หรือภาษาไทยนะคะ ก็เรียกว่าปรับแต่งช่องนะคะ ค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ มันก็จะพามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เราคลิกคำว่า Add Section นะคะ หรือภาษาไทยนะคะ ก็คือคำว่าเพิ่มส่วนนะคะ ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะคะ ให้เราคลิกตรง Feature Channels นะคะ หรือว่าภาษาไทยก็คือช่องเด่นนะคะ คลิกตรงนี้ไปหนึ่งทีนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือก็ให้เรานะคะเขียนอะไรก็ได้นะคะที่เราอยากเขียนนะ เช่นคำว่าช่องหลักนะคะ Main Channel นะคะ หรือว่าช่องที่น่าติดตามก็ได้นะคะ อ่า พิมพ์ไปเลยนะคะว่าเราอยากจะพิมพ์ว่าอะไรนะคะ ที่เวลาที่คนอื่นเข้ามาดูช่องรองของเราแล้วก็เขาก็จะเห็นช่องนี้ขึ้นมานะคะ อย่างของแพนตอนนี้แพนก็พิมพ์คำว่า my main channel เนาะ หรือว่าช่องหลักของฉันนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรามาพิมพ์ชื่อช่องของเราตรงนี้เลยนะคะ อ่า พิมพ์ชื่อช่องหลักของเราเนาะ แล้วก็ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีช่องอื่นนะคะที่ใช้ชื่อคล้ายๆกับช่องของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกช่องที่เป็นของเราไปเนาะ ค่ะ เมื่อเราเจอช่องของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้เราติ๊กถูกนะคะ อ่า ในกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่หน้าช่องของเราเลยนะคะ ค่ะ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนหน้าจอมาข้างล่างสุดนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่า done นะคะ หรือว่าเสร็จสิ้นตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะคะทุกคน แล้วเราก็จะเห็นว่าช่องที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้นะคะ มันก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลื่อนหน้าจอของเราไปด้านบนนิดหนึ่งนะคะ ไปที่คำว่า publish นะคะ ซึ่งแปลว่าเผยแพร่นะคะ เราจะคลิกตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ค่ะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะชี้ไปที่รูปของเรานะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็คลิกคำว่าช่องของคุณหรือว่า my channel นะคะ คลิกไปหนึ่งทีนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าช่องหลักที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างของช่องรองของเราหรือยังนะคะ อ่า ทุกคนมันก็จะมาหน้านี้ให้เรานะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าช่องหลักที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้นะก็อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอ่ะเอาช่องรองไปบ้านใครนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเขากลับมาหาเรานะคะ เขาก็จะเห็นช่องหลักของเราห้อยอยู่ใต้นี้นะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการห้อยบ้านหลักนะคะ ใต้บ้านรองนะคะ ผ่านมือถือ ไอโฟน นะคะ แล้วก็ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ผ่านโทรศัพท์ Samsung นะคะ หรือว่า Android นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่ได้ชมคลิปของแพนในวันนี้นะคะ แล้วก็ดูไปด้วยทำไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ รับรองว่าจะทำได้แน่นอนนะคะ และแพนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ ที่กำลังหาวิธีห้อยบ้านอยู่นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชม การติดตามและกำลังใจนะคะ ที่มีให้ช่องเล็กๆของแพนอยู่เสมอนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดนะคะ คลิปต่อๆไปของแพนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับแพนด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ ค่ะ ก็ขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย